เอาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุมสุขคนครับพอกันอีกแล้วครับผมฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพื่อน OFFiCIAL ทางเพจเฟซบุ๊กฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับผมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ขอให้ใจ
ปัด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 
เอ้าซื้อมานี่เบิ่ง
พี่น้องข้อยบ่ได้อยู่ในอัน
จ้างไปยิง
บ่นี่
ข้อยบ่ได้อยู่ในอันโซเชียลโดน เขาอยู่โซเชียลคุมื้อเขาจนเว้าคล่อง เขาบ่เคยเว้าแนวนี้จักเทื่อบ่เคยเห็นเขาเว้าแนวนี้จักเทื่อ
บอส สู้มือกับว่าของวันนี้ฮะกับของคลิปนี่เหรอพี่
หนึ่งสองสาม
แต่ว่า
จ้างไปยิงให้ตาย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญในไลฟ์เรานะครับผม
ฉันต้องจ่ายมันสักกี่บาท ไอ้นั้นหนึ่งนัดหนึ่งชัว
พ่อ
อาจสิเป็นแบบว่า อ่า อีกทีมงานหนึ่งก็ว่าได้ทางรถแห่เจริญศิลป์นะครับมื้อนี้ให้เกียรติ
เอ้า คือบ่ได้ยินเสียง
พี่ให้เกียรติน้องทางไลฟ์สดเฮา
บ่เข้า
แต่อันนี้คือเขา
ว่ากันมื้อแลงนะครับไลฟ์สดเต็มรูปแบบทีมงานเจริญศิลป์มีอะไรมาโชว์มาเซอร์ไพรส์แฟน
เขา
ค่ะ
คลับ FC ในไลฟ์นี้ค่อยติดตามค่อยเบิ่งกันแล้วกันครับ
ค่ะ
ตอนนี้บอสเพิ่นมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นัดกันแล้วติ
เนาะ นัดกันเนาะเนาะมันนัดกันว่าเออสิมาโปรโมทงานซอยกันซะดินะ
Take one
บ่แม่น
กะพี่น้องเฮาว่าแม่นจังไดผมเห็นนั่นอัน
take
อิหยังเกาะผมเห็นแอดมินเจ้ามาเข้าในไลน์ตลอด
ผู้ใด
แอดแอดมินเจ้าแหมคือ
เอางานเจ้าเป็นพันงานแล้วแม่พ่อ
เอาไหมกันของแป๊บ
เออคือได้ข่าวว่างานหลายครับพี่
เอ
มันต้องจังซี่ผมว่าแล้วว่า
ลุงสิเว้านำพ่อหรือสิเฮ็ดอิหยังนั่น
มันผู้ใดเป็นหยัง จัก
พ่อชอบ
อุ้ยลูกพี่เอ้ยผมถ่าเจ้าตั้งแต่เจ้าเข้าประชุม
เศร้าเอ็นจูเนียร์เนาะ
ประชุมอิหยัง
นี่แหละ
มันหลวม
คือรู้
จอบแล้วจอบอีกว่าท่านแล้วอยู่ส่งสีหน้าส่งสีเคียงเกียดบ่เจ้า
เป็นจังไดคือได้ไปได้มาอีพ่อ
เออเอา
เอาเนี่ย เขาก็ยังเว้าอยู่นี่ว่ามาประชุม
เอา มาประชุม
อย่ายืนท่านี้นะวะ
เป็นหยังลูกพี่
มันคืออินเดียปวดฉี่นี่
ไปขี้พ่อละไปขี้
เว้ยคิดว่าจอดถึงเนี่ยปันนี่ก็สิบ่เว้าหยังแหน่จักนิดจักหน่อยบ่เว้ากับพี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นโอ้ยเพิ่น
อืม
แต่ต่อไม่
จมคิดฮอดจมโอ้โหยผมจักสิวางได้เอ้าเจ้าคือพี่เข็มจังไดคือบ่เห็นได้ข่าวได้ข่าวอิหยังกันซั่นเด้เดี๋ยวนี้
อ่าต่อไม่ไป
เออ
บ่โอ้ยตัวก็ส่วนต่อตัว
กับ ว่ามื้อนี้ก็มาคุยธุระกับบอสโจ
บ่
อืม
แม่นหาหา
ก็กลับก็กลับ อันนี้เฮานี่ล่ะไลฟ์สดกลุ่มปิดเฮานี่ล่ะ
บ่
บ่นี่แหมกลุ่มนี้
เออๆ
กลุ่มนี้
อันนี้กูเปิดและปิด
คือ
เอา
แล้วก็เปิดแล้วก็ปิด
เราหาทีมอ่า
อาทีมไหนอีกลูกพี่
หาทีมงานมา
ซอย
ขึ้นรถแห่
ขึ้นรถแห่
ของสาวน้อย
ทั้งสองหน่วยเลย
อืม
เหลือหน่วยเดียวตอนนี้แม่น
หน่วยหน่วยเดียวโอ้ยุบมาใส่กัน
แม่น
อ๋อ
ก็คือให้มันลงตัวเพื่อที่ว่าเตรียมงาน
เตรียมงานเตรียมงาน
เตรียมงานของรถแห่สาวน้อย
โอ้หมายถึงว่าลูกพี่นี่ก็ยังดูแลในฝ่ายนี้อยู่
ก็ยังยังเบิ่งให้เพิ่นอยู่
ยังเบิ่งให้เพิ่นอยู่ ถือว่าสุดยอดเลยล่ะ
แม่น แล้วก็พอมันลงตัวทางนี้ก็จั่งสิไปตุ้มไปโฮมทีมทางนั้น
ทางพุ่นจังว่ากันอยู่หม่องของเฮาจังว่ากันนั่น
แม่นจั่งว่ากัน
โอ้ย
จะฟังอะ
สาธุแม่แม่ชาติหน้าชาติใด
นั่นแหละ ครับ
ให้เต็มไม้เต็มมือแนวนี้เด้อเด้อ
มอไม่ไม่เห็นบ่ลูกพี่ โอ้โอ้อยากได้ไม้ใหญ่ๆเออไม่หน่อยมันจับหลุดมือเนาะลูกพี่เนาะหืมเป็นคือกัน
ไม่ไม่ไม่
สิเกิดอิหยังขึ้นก็สร้าง
อยู่คั่นเนาะ
บ่
ขอ
อืม
แม่นเช็ด
อืม
ขออนุญาตเด้อค่ะ
ไม่หยังล่ะ
เอ้า
เมื่อกี้
ค่ะ
ปวดขี้ก็บ่ไปขี้เนาะ
โอ้ย เออดังดี เอาบาทนี้
เทศแต่มาอยู่นี่แหละค่ะ
ปวดขี้เอาเขาถอดแล้ว
ถ้าถอดที่หนัง
เขาโยนปะ
เขาอยู่อะถือว่า
โอ้ย มันได้อีหยังมาอีกวันนี้
มาหอดหอดถึงแล้ว
หยังอีกเครื่องตัดหญ้ามาเฮ็ดมอไซค์ก็เฮ็ดบ้านเอาใส่ไม้ได้ตัวเดียวนี่ติ
มันได้รถ
นี่ได้สามตัวนะคะ
แมนไปเลยลูกพี่แมนไปเลย
เอาไหม
ระบบ
ฮะ
คือทางวงเฮานี่เฮ็ดเสร็จระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แม่นค่ะ
เอามันเฮ็ดจั่งใดวะคือเฮ็ดได้วะ
ชื่อว่าการไล่สุดไล่หยังนี่
เอาอัน เอาเอาไม้ตัวนี้มันมันก็เข้าติ
เขาคือกันลูกพี่เขากัน
มันคือสิเข้ามันบ่ได้ต่อสาย
โอ้ยบ่จำเป็นต้องต่อลูกพี่มันมีระบบการลิงก์การลิงก์สัญญาณอยู่
บ่
แม่นค่ะ
ฮัลโหล check
เอาตัวใดเอาตัวใด ลิ
one two two check
เอามาเอามันเข้ากล้องไลฟ์สดอยู่ติหั่น
นี่เลย
เขาคือกันเขากล้องไลฟ์สดทั้งเบิดเลย
เอานี่พ่อ
มันเข้า
โล
บอกพร้อมกันก่อนก็ได้บอกพร้อมกันบ่
ได้จั่งใดวะ
สิก็นี่คือกระซ้ำค่ะตอนนี้บ่
ฮัลโหล check check one
ไป
ชึกชึกวันวัน
โลโลสวัสดีสวัสดี
โลโลสวัสดีสวัสดี
เอาบัดลองเบิ่งบัด
เอา ลองเบิ่งบัด
โอ้โหพร้อมกัน
ไม่ยังก็ต้องบอก
พอน้ำกุนกันเสย
ย้อนความกันคักแท้
อีกคู่
ว่าได้พี่วะ
ไม่โคตรสกวัดเนาะ
อันไหนพูดว่าเสียงเขียดไปออบแอบออบแอบ <laughs> เออลูกพี่
โอ้ยไป
อัน
เอาเฮาเฮาคือบ่มีจั่งซี้ซั้นน่ะ
ฮะ
ซื้อติละพ่อ
บ่แม่น
ลูกพี่มันจะเป็นจังซี่มันเป็นน้ำระบบการว่างงานว่างอย่างตัว
ติติ
การว่างงานระบบต่าง ๆ นี่คือทั้งวงเฮานี่
บ่พ่อแล้วว่าพ่อบ่มีมาตรฐาน
จ้างมาเป็นพิเศษ
อ้าว
บ่แม่นบ่แม่นจังซั่นเข้าใจอยู่ว่าอันเจริญศิลป์รถแห่เจริญศิลป์นี่เพิ่นยังใหม่อยู่เพิ่นเป็นปีแรก
ค่ะ
ระบบต่างๆเพิ่นก็อาจจะบ่ทันได้คุ้นเคยกับการเฮ็ดโซเชียลอีหยังมากมาย
ค่ะ
แต่ว่าทางเถียงหน้าบันเทิงศิลป์ของเฮานี่เฮ็ดมาตลอดโดยตลอด
เบิ่งหน้ามัน
ก็เลย สุดยอด
ค่ะ
อันนี้ทีมงานนางเอก
มันเหลือง เอานางนางเอกยังคือหน้าเหลืองหน้าเหลืองหน้าบุด
เอา
ลองพื้นพิษบูบูเบอร์ปันเลย
หน้าเบี้ยวอยู่ บ่แม่นมันเป็นทรงจั่งใดบุ
ปวดเยี่ยโอ้ยจะไปถอเว้ย
ยังไม่อยากบอกอยู่ติ
คือบ่ไปห้องน้ำ
ก็ไปมาแล้วว่าหันสิได้ไปมาอีกแล้วเนี่ย
เออ อืม
เมื่อยนำเดะ
ลากัดกินบักสมมอ
ไปหากินนั่นเสร็จแล้ว
นวดดีไล่ต่อไปกันนี่
มาแล้งพอกัน คือเก่า
เออ
เนี่ยไล่สดกลุ่มเปิดปิด
สรุปปิดหรือเปิด
ทั้งสอง
เอาซั้นพี่น้องผู้ใด
ลูกพี่เฮา ครบแล้ว
ใครใครจะเข้าไปดูในกลุ่มปิดก็เรียนเชิญ ใคร
ค่ะ
ครับผม
ใครจะเข้าไปดูในกลุ่มเปิดก็เรียนเชิญ
เอาคือว่าใครยังสรุปพี่
ค่ะ
ใคร่นี่หมายถึงว่าความพึงพอใจ
บ่
แม่น
อ๋อ
บ่แม่นความใคร่ความแบบ
โอ้
เนี่ยอิหยังดังปิ๊ง
บอบอกันโหลด
ติติ
แม่นครับแม่นโอ้
ว่า
กะฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าคือเดิมแหละครับ พี่น้องเฮา
ค่ะ
แน่
ผู้ใดมีการมีงานก็อย่าลืม
ฝากหยัง อืม
นะครับ ผมผู้ใดอยากได้รถแห่
อืม
ผู้ใดอยากได้หมอลองหมอลำ
ค่ะ
อืมรถแห่สาวน้อย
เฮามีทุกรูปแบบ
รถแห่สาวน้อยครับ
รถแห่สาวน้อยเฮา
ครับผม
และกาคันจ้างสาวน้อยแล้วแล้วติด
จะจ้างรถแห่จะ
ทางสาวน้อยเต็มกระจ้าง
รถแห่เจริญศิลป์ก็ได้
บ่เจริญสินจะเฝ้าเอาอันนี้ก่อน
แน่ โอ้
เอาอันนี้ก่อน
เสียงของเราไกล
อิหยังอะ
เราไกลบันเทิงศิลป์
เหล้าไก่
ค่ะ
คันจ้างเราใกล้บันเทิงศิลป์มาได้คิวงานเต็มกะจังว่ากันทางรถแห่เจริญศิลป์ก็
สรุป
เออโอเค
แล้วกันนะครับพี่น้องครับ
นึกว่ามันมันสิตั้งเถียงนาขึ้นมาอีกอยู่
หรือ หรือว่าพี่น้องอยากได้ทั้งรถแห่หลักการเล่าไกลบันเทิงศิลป์ไปเล่นเอกกัน เอก
ค่ะ
อีกหยัง
แกมกันนั่นล่ะเอิ้นให้
โอเค
เอาคือว่าอีก
มันเทเอิ้นให้มันเท
โอ้
ครับ
เอาๆ
นั่นล่ะก็สามารถติดต่อได้ทั้งหัวหน้าเราเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเราสิเป็นคนเดียวดอกเพราะว่าเขาจังสิได้ค่าตัวคันหมูเจ้ามาจ้างที่ผมเลยบ่ได้ค่าตัวหมูผมสิบ่ได้ค่าตัว
ค่ะ
เราต้องพักไปหาเรา
ค่ะ
เนาะ
ต้องค่ะ
โอ้ยเมื่อยเด้เอาซั่นพี่น้อง
ก่อนอื่นก่อนใจสิไปน้ำมาล้างกับคนอยากไปของน้ำก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
เอา เอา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 
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเหลืออีกหน่อยหนึ่งอีหล่าอดเอา
โอ้ยมันเป็นทองเสีย
เออ
อดเอาลูก
เออเออ
อดเอา
สิว่าเร็วๆจังไหนเนาะคนเฮาปวดขี้ก็ยังมาว่าห่วย
เร็วเร็ว เออ
พี่น้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะหนูบ่ไหวแล้วหนูไปก่อนค่ะ
ไปป๊อปแปบเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องวิ่ง อย่าแลนได้ล่ะ ไม่ยังดอกกันสีซึม
อิหยังซึมส้วมซึม
เองเลย
ส้วมซึม
ขอโทษเลย สองสองถุง ค่ะ ขอขอหน่อยค่ะ
มีซึมใส่ส้วม โอเคครับพี่น้อง
เอาถือว่า
อิหยังพออิหยังอีกบ่
ขอโทษจับค่ะเพราะว่าของน้ำมันไม่โทษจับขี่บออกค่ะ
โอ้
เอาค่ะ เอาเอาเอา
เอาเอา
ถือว่าสมมาพระควรแล้วล่ะเนาะลูกพี่เนาะ
ครับผมครับผมพอแล้วตั่ว
มาพบมาพอกัน
เออ
โดนโดนๆเถื่อจังนั้นเดี๋ยวมาพอกันโดนมันธรรมดาได้โดนโดนบ่คักตัวนี้คันเจ้าบ่มามื้อนี้คันบ่ได้พ่อหน้าเจ้ามื้อนี้ผมลืมหน้าเจ้าเลย
เอาคือว่าจั่งซั้น
เอาอีหลีบ่ได้พ่อกันโดนมันลืมได้ลูกพี่
โอ้ย
นั่นแหล้ว
สิสิมาดูอยู่สิมาดูอยู่
เอ้ย แม่นบ่
ไลฟ์สดนี่ก็สิมานำเพิ่นอยู่ดอกคือ
แต่ว่าสิมีการทักทายถามไทยกันหลังไมค์อยู่ดอกพี่น้องเฮา
แม่นอา โอเคครับพี่น้อง
ว่าเป็นหยังคือได้ข่าวได้ข่าวมาต่างๆนานา
อืม
จังค่อยว่ากันก็แล้วกันเนาะครับเนาะ
ครับเนาะ
ว่าเฮาสิถ่ายคลิปหรือบ่ถ่ายมันเหมาะสมอิหยังจังใด
ถ่ายถ่าย เออถ่ายถ่าย
บ่
เออ
บ่ได้มันเป็นหลังไมค์นี่ลูกพี่เอาเอาเอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ
เอา เอาสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เขมครับ
บ
สวัสดีครับ โอ้ยเอาพี่น้องเขาเพิ่นก็ลงไปแล้วสำหรับพี่เขมเนาะ
เอาคือตั๋วหมู่เด้อนะ
เอาว่ากันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม